ก็เข้าใจว่าวันนี้ไฮไลท์วันนี้เป็นไฮไลท์ที่ ดูแล้วตื่นเต้นที่สุดเพราะว่าจริงๆแล้วไม่เคยทราบมาก่อนเลยว่ามีประเพณีนี้มาก่อนนะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่น่าชื่นชมน่าสนับสนุนให้มีการแข่งขันวัวลานต่อไปอย่างถูกต้องตามกฎหมาย
ปรบมือดังๆขอบคุณครับเสียงปรบมือ
ถ้าเกิดทุกท่านดูจากสีหน้าท่านรัฐมนตรีหลายท่านก็อายุเยอะแล้วเนี่ยนะถามว่าเคยเห็นหรือเปล่ากีฬาประเภทนี้ก็ไม่เคยเห็นนะครับรัฐบาลนี้ให้ความสนับสนุนการท่องเที่ยวในหลายๆมิติ ไม่ใช่แค่เรื่องของการที่มาช้อปปิ้งมาซื้อของอย่างเดียว การที่มาดูวัฒนธรรมประเพณีอันน่าชื่นชมของคนไทยโดยเฉพาะยิ่งจังหวัดแถบนี้ไม่ว่าจะเป็นประจวบคีรีขันธ์เพชรบุรีราชบุรีนครปฐมหรือกาญจนบุรีโดยมีวัวลานเป็นประเพณีหลักเป็นการแข่งขันหลักเนี่ยก็ถือว่าเป็นที่น่าชื่นชมแล้วก็อยากจะสนับสนุนให้มีการแข่งขันอย่างต่อเนื่องนะครับ ขอให้กระทรวงมหาดไทยให้ความสำคัญในการกำกับดูแลการแข่งขันวัวลานให้เป็นไปตามระเบียบและกฎหมายที่เกี่ยวข้อง ความสงบเรียบร้อยและความมั่นคงของบ้านเมืองตลอดจนพิจารณาเสนอขอแก้ไขกระทรวง ขยายเวลาการละเล่นจาก ให้เป็น 18.00 น. ถึง 6.00 น. ของวันถัดไปครับ
เสียงปรบมือ
แล้วก็ไม่ใช่เป็นการสั่งการเฉยๆนะครับและขอให้กระทรวงมหาดไทยแก้กฎกระทรวงเข้ามาภายใน1 เดือนครับ
เสียงปรบมือโห่สักครั้งดีไหมพี่น้องใช่โย ใช่โย